เชื่อไหมว่า สี่ คันนี้ไม่เหมือนกันแม้แต่รุ่นเดียวเลย คนละรุ่นคนละคันเลยราคาก็ต่างกัน แต่มันมีที่เหมือนกัน สอง อย่างก็คือสีขาวเหมือนกันไฟเหลี่ยมเหมือนกันคราวนี้แหละ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scoot-talk กับพี่ตุ๊ก Vespa Ratchada ครับผมสำหรับ อี พี นี้นะฮะจะมาเอาใจ เอฟ ซี ท่านหนึ่ง เมื่อวานเนี่ยเขาโทรมาหาพี่ บอกว่าพี่ตุ๊กครับผมดูติดตามพี่มาตลอด แล้วตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ผมจะซื้อเวสป้าละเวสป้าที่ผมอยากได้คือต้องสีขาวและต้องไฟหน้าเหลี่ยมเท่านั้น เราก็ถามว่าอ้าวเอาสีขาวไฟหน้าเหลี่ยมแล้วจะเอารุ่นไหนเขาก็อึ้งไปพักหนึ่งก็เอาสีขาวไงพี่แต่ขอไฟหน้าเหลี่ยมผมไม่ชอบไฟกลมผมชอบไฟเหลี่ยมนั่นแหละแล้วมันรุ่นไหนล่ะมันมีหลายรุ่นคราวนี้เริ่มงงแล้วสุดท้ายก็เลยคิดว่าลูกค้าน่าจะดู อี พี คลิปพี่ไม่ครบแน่ๆเลยวันนี้นะก็เลยเอารถมาเรียงจอดเรียงไว้สี่คันเลยจะเอามาให้เขาดูว่าเวสป้าสีขาวไฟเหลี่ยมมันมีกี่รุ่นกันแน่เชื่อไหมว่าสี่คันนี้ไม่เหมือนกันแม้แต่รุ่นเดียวเลยคนละรุ่นคนละคันเลยราคาก็ต่างกันแต่มันมีที่เหมือนกันสองอย่างก็คือสีขาวเหมือนกันไฟเหลี่ยมเหมือนกันคราวนี้แหละจะได้เห็นแบบกระจ่างแบบชัดๆไปเลยว่าไอ้สีขาวไฟเหลี่ยมเนี่ยรุ่นไหนที่มันเหมาะกับเรามากที่สุดเดี๋ยวพี่จะพามาดูทีละรุ่นกันเริ่มจากรุ่นแรกก่อนรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น เอส หนึ่งสองห้า ซึ่งเป็นรุ่นเล็กสุดของ Vespa มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่นที่สองก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น Sprint หนึ่งสองห้า เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือสองคันนี้ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะแต่นอกนั้นไม่มีอะไรเหมือนกันเลยตัวถังต่างกันล้อแม็กระบบไฟฟ้าอะไรต่างกันหมดเลยแต่ใช้เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากันไซส์นี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าใช้ในเมืองเพราะหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ก็วิ่งกันได้หมดละตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถัดมาตัวนี้เป็น Sprint หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่ง Sprint หนึ่งสองห้า กับ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ลูกค้าจะเข้าใจกันผิดเยอะมากๆเพราะถ้ามองจากภายนอกนะมันเหมือนกันทุกตรงต่างกันตรงเดียวก็คือเครื่องยนต์จะว่าเครื่องยนต์ก็ไม่ใช่มันต่างกันตรงลูกสูบอะเพราะว่าอุปกรณ์ส่วนควบของเครื่องยนต์อะมันก็ยังใช้งานร่วมกันอยู่นะฮะใช้หลายตัวเดียวกันตัวนี้จะเป็นเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้เครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบไฟเลี้ยวไฟหน้าช่วงล่างเบรกล้ออะไรก็เหมือนกันหมดนะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีเดินทางไกลด้วยเพราะหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ต้องยอมรับว่ามันขึ้นเขาไต่เขาได้แบบมันมากๆซ้อนสองก็ขึ้นได้สบายๆนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าต่อยอดพัฒนามาจากรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบธรรมดาอีกนิดนึงสำหรับคนที่ชอบแต่งรถนะครับก็เลยตัดดำมาให้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่น Sprint เอส หนึ่งห้าศูนย์ มี S ด้วย S ย่อมาจากสปอร์ตนะครับก็คือใช้เครื่องตัวเดียวกันเหมือนกันหมดเลยต่างกันตรงแค่ว่าการตกแต่งของรุ่น S เท่านั้นเองก็จะตัดขอบสีดำอะไรที่มันทำดำได้เขาทำดำหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบไฟหน้าสีดำกระจกดำ cover ไอตัวสวิตช์ต่างๆก็ดำปลายแฮนด์ก็ดำตัวนี้ก็ให้มันเป็นสีเทาๆออกโทนเข้มๆล้อก็ดำสนิททั้งวงไม่มีตัดขอบเลยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแส นสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเราก็ค่อยๆมานั่งไล่ดูว่าเราชอบแบบไหนกันแน่นะฮะซึ่งทั้งสี่ตัวเนี้ยไอตัว เอส หนึ่งสองห้า เนี่ยจะแตกต่างจากเพื่อนมากสุดเพราะว่ามันเป็นตัวถังเล็กไงแต่ถ้าเกิดเป็นตั้งแต่ตัวนี้ขึ้นมานะ Sprint หนึ่งสองห้า Sprint หนึ่งห้าศูนย์ Sprint เอส หนึ่งห้าศูนย์ สามคันนี้นะใช้อะไรร่วมกันได้นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะมันเป็นตัวถังเดียวกันจะเอาไฟหน้ามาสลับไฟเลี้ยวมาสลับฝาตัวบังแตรเน็กไทล้อหรือแม้กระทั่งกระจกเนี่ยเราสามารถเอากระจกของ Sprint เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปใส่ Sprint หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ได้นะครับอย่างที่บอกฮะมันเป็นตัวถังเดียวกันเพราะฉะนั้นมันใช้อะไรร่วมกันได้หมดอันนี้คือข้อดีของเวสป้าก็เลยทำให้เวสป้าเป็นรถที่ดูแลง่ายซ่อมง่ายนะครับหลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดว่าโอ้ยเวสป้าคันละแสนกว่าบาทน่าจะซ่อมแพงจริงๆมันไม่ได้แพงขนาดนั้นเพราะอะไรหลายๆอย่างมันก็ผลิตในบ้านเราใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วถ้าเกิดลูกค้าคนไหนอยู่ไม่ได้ไกลจาก showroom ของทางร้านนะฮะโทรเข้ามาอยากจะดูเปรียบเทียบรุ่นไหนนะพี่จะมาเรียงจอดไว้อย่างนี้เลยให้เราดูเลยมันจะได้เห็นภาพชัดๆเลยฮะจะได้ซื้อไม่ผิดรุ่นแต่ถ้าเกิดพี่เลี้ยงเข้ามาสอบทงสอบถามเนี่ยเรายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรมาหาข้อมูลไว้ก่อนมาเอาข้อมูลกับพี่ได้ยินดีให้ข้อมูลทุกอย่างเลยครับ